สวัสดีครับ ก็ มาพบกับผมแคทมาริโอครับ ตั้งแต่ซีซั่น1แล้วที่ทุกคนเคยดูนะครับ ที่พี่เอกทำนะครับ พี่เอกคาร์โลเกอร์เขาทำ แคทมาริโอ4เนี่ย ประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่ครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมเราก็ลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็เห็นว่ามันมีแคทมาริโอ1แคทมาริโอ3แล้วก็แคทมาริโอ4นะครับ ที่แคทมาริโอ2ไม่มีก็ ไม่รู้มันทำหาอะไรครับ ต่อไปแล้วก็ เริ่มเกมกันดีกว่า มาไล่อะไร มาครับ chapter 1นะครับเสียงดังไปไหม เสียงแดงนี่ ไม่ใช่ได้นะครับอ้าว โอ้กูเพิ่งเล่นไอ้เหี้ย มานะครับ เย็ด รู้เหยียบไม่ได้นี่เนี่ย เฮ้ยชิบะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรหลุดเฮ้ย เล่นยากว่ะไอ้สัตว์เดี๋ยว เนี่ยนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เรากูแป๊บ ผ่อนเสียงก่อนผ่อนเสียงก่อน แม่งเสียงเกมโคตรดังว่ะเฮ้ย เนี่ยอะไรกูเพิ่งเล่นน่ะ มึงก็ให้ง่ายๆหน่อย เฮ้ยชิบะนี่ครับ เฮ้ยชิบะมาบ้า ต้องช้าเฮ้ยชิบะ ระแวงกันไปไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไม่ได้แดกรอก เฮ้ย เฮียแม่งไม่ได้ไปไหนวะโอ้ยเดี๋ยวแม่งโดดไกลว่ะ มานะครับผมต้องผ่านให้ได้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ Cat Mario 1ถึง Cat Mario 4นะครับ แนะนำ channel นะครับแนะนำ channel ด้วยว่า channel นี้ channel ใหม่นะครับ ก็ ทุกคน เย้ ทุกคนที่มาดูนะ คนที่มาดูก็ฝากติดตามกันด้วย นะ เจ๊นะเจ๊นะเจ๊ กูรู้ว่ามึงไม่โดนมึง เฮ้ยมันโดดได้ว่ะเฮ้ยโดดกลางอากาศได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ง checkpoint แล้วเว้ย checkpoint แล้วเว้ยเฮ้ยเจ๊ แม่งเอ้ย มึงจะ ไม่ให้กู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเจ๋อเยอะนะเจ๋อนะเจ๋อ นี่เนยเจ๋อ กูรู้เลยว่ากูข้าม กู เดี๋ยวคิดก่อน ต้องมีการวางแผนครับทุกอย่างต้องมีการวางแผน เราต้องชืบมาทางนี้ครับแล้วก็ล่อปลาดุกลงมาลงมาสิวะ ลงไปหนึ่งขั้นเพราะให้อีแดงไปก่อนนะครับให้อีแดงไปก่อนเพราะอีแดงนี้เราเหยียบไม่ได้นะครับ เหยียบเข้าไปนี่มีหวัง เดี๋ยว เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ เอาไม่ได้ ผมรู้ว่าเอาไม่ได้นะครับ checkpoint แล้วเว้ย อ้าว อ้าว เมื่อกี้ไม้มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เฮ้ย เฮ้ยเชื่อปะ เฮ้ย ไม่ไง อย่างน้อยก็มี checkpoint แล้วเว้ย มึง เฮ้ยเชื่อปะนี่เดี๋ยว เฮ้ยเชื่อปะ นี่เดี๋ยว เฮ้ยเชื่อปะ กูรอดไปได้นะ ฮะ ชนะเลยเหรอ ชนะเลยเหรอ ฮะ โอ้โห เรามาด่าน2แล้วมันยังไงเนี่ย มาครับ อีแดง3ตัวนะครับ เย็ดขึ้นไปครับ ขึ้นไป แล้วกูเหยียบกูได้อะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย แล้วกูสัก กูสามันกับ มาครับ อย่าพูดแบบทำเพลงครับ ขึ้นไป กูไม่ลงกดมึง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว กูเย็ดมึงให้ กูเย็ดมึงให้ มึงลองมา มึงมา กูตูดสอง นี่เห็นไหมครับ เอา เหยียบได้ เหยียบได้ โอเค โอเค นี่ กูรู้แล้วเหยียบได้ ขึ้นไปข้างบนครับ ข้างล่างมันมีนะครับ นะฮะ นะฮะ ก็ เท่าที่ผมดูพี่เอกเล่นนะครับ แคทเมโลซีก็ โอ้โห ก็เล่นแบบอย่างเทพอ่ะ ก็ลองเล่นบ้าง ลองเล่นบ้าง แต่ มาริโอ1เลยฮะ ต้องลองเล่นบ้าง งั้นเราไม่เข้าใจอ่ะ ก็ สำหรับใครที่อยากเล่นก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ รอมาเล่นต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ มันยาวนานเกินไปสักแล้ว ก็ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้ เราคง กูลืมไปซะเลย ก็คงจะเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ สีเขียวสเดย์ เจอปืนครับ เฮ้ย ไม่ใช่เหี้ย ไม่ใช่นะครับ ของผมมันเป็น อ้าว shit โอ้ย what the help me please help me please เฮ้ย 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 เจอ ไม่ลง ไม่ลงคนมึงหรอก เฮ้ย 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 บัก บัก ติดบัก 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 ไอ้เหี้ย แม่งติดบัก ขึ้นมาข้างบน โอ้โห แม่งมึงโหลไม่ได้ ก็สำหรับวันนี้ครับ อะไรนะ See you tomorrow goodbye ครับ